Biogas จากขยะ ทุกวันนี้เรามีการใช้เชื้อเพลิงเพื่อสร้างพลังงานความร้อนสำหรับประกอบอาหารกันเป็นปกติธรรมดา ซึ่งเชื้อเพลิงเหล่านี้ก็มีแต่จะร่อยหรอลงไปทุกวัน แต่จะดีแค่ไหนถ้าอาหารที่เหลือจากการบริโภคเหล่านี้ได้กลายมาเป็นเชื้อเพลิงเสียเอง และนี่คือตัวอย่างหนึ่งในการนำขยะอินทรีย์มาแปรรูปเป็นพลังงาน Biogas โดยกระบวนการสกัดเอาก๊าซธรรมชาติออกมาจากตัวขยะอินทรีย์เอง เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมอัจฉริยะที่เปลี่ยนเศษอาหารที่เหลือจากการบริโภค ให้กลับมาเป็นพลังงานที่สามารถนำมาใช้ประกอบอาหารได้ต่อไป ไม่ใช่เพียงไม่เสียประโยชน์ แต่กลับก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดด้วย รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครสีเขียว สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร